สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆเรามาดื่มน้ำชาบายวันนะคะไอ้ตัวนี้ก่อนทานข้าวเช้านะคะใบชาใบวันของวันนะคะ ดูดูแล้วจะหายหน้าหายตาไปนานใช่ไหมเออไอ้ตัวนี้วันเพิ่งย้ายบ้านใหม่เพิ่งมา บ้านใหม่นะ อันนี้ก่อนจะทานข้าวเช้าเรามาดื่มน้ำชากันนะคะ นี่ค่ะ ขับเซลลูไลท์ส่วนเกินนะคะ ตัวนี้ จะดักจับไขมัน หรือว่าเซลลูไลท์ของเรานะคะพี่น้องตัวนี้ ก่อนที่จะทานข้าวเช้า เราต้องดื่มน้ำชานะคะทุกวัน อ่าหรือว่า พี่น้องไม่ดื่มน้ำชาพี่น้องก็ จะทานกาแฟก็ได้นะคะจะจะจะทานกาแฟก็สั่งน้ำตาลโตนดวันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดหรือว่าลิสาชาแนลนะคะในช่อง YouTube ของวัน หรือว่าติดต่อที่ Facebook สิริทรัพย์พัฒนสารสมบัติอาจจะ ต่อไปอาจจะไม่ได้ใช้ Facebook นะคะวันอาจจะยุ่งกับทำธุรกิจนะคะตอนนี้ จะไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดหรือว่ามาโฆษณาสินค้าหรือว่ามาอัดวิดีโอนะคะต่อไป นี่ค่ะ ผลผ่านการดื่มน้ำชานะคะ ต่อไปอาจจะอาจจะไม่ได้ใช้ Facebook ก็ได้นะคะนี่ค่ะ การดื่มน้ำชานะคะ นี่ค่ะ อืม เราดื่มน้ำชาของเรา ต่อไปอาจจะไม่ค่อยมาบอกพี่น้องนะคะพี่น้องเรา เอ้ยต่อไปก็สิห่างหายไปโดนนะคะเพราะว่าจะเปิด สาขาใหม่นะคะ ใครสนใจแฟรนไชส์ก็สั่งได้นะคะ สนใจอยากค้าขายอยากลงทุนอะไรก็ติดต่อมาได้นะคะที่ เฟซบุ๊กสิริทรัพย์พัฒนสารสมบัติ จะขยายสาขาจะขยายแฟรนไชส์ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ติดต่อมาได้ค่ะ <laughs> ตอนเช้าๆอย่าลืมดื่มชาบายวันนะคะ อันเนี้ย มันจะดื่มทุกวันทุกวันเพราะว่ามันจะควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ให้เป็นเบาหวานไม่ให้เป็นความดันไม่ให้เกิดความดันต่างๆวันอายุห้าสิบกว่าปีแล้วเชื่อไหมอายุห้าสิบกว่าปีไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับร่างกายเราดูแลสุขภาพของเราปกติคนต้องอ้วน นะ มันสิอ้วนก็นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ไม่อ้วนนะคะตอนนี้นั่งนั่งอยู่ค่ะ จะจะทานข้าวเช้าก็เลยนั่ง นะคะ ต่อไปคงจะยุ่งๆเพราะว่าจะต้องขายของจะต้องทำโน่นทำนี่หลายอย่างอาจจะได้อาจจะไม่ได้มาไลฟ์ไลฟ์สดหรือว่าอาจจะไม่ได้มาอัดวิดีโอแบบนี้นะคะเพราะว่าวันจะเปิดสาขาอีกสองสาขานะคะอย่าลืมเข้ามาอุดหนุนวันได้นะคะ ที่ตลาดเจ็ดร้อยไร่นะคะพี่น้องเอ่อ อย่าลืมนะคะเพราะว่าวันถ้าใครสนใจแฟรนไชส์ก็โทรเบอร์มาได้นะคะศูนย์ เก้า แปด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่งนะคะเรามีแฟรนไชส์ขายให้คุณ อ่าเป็นเนื้อ นะคะอ่าหรือว่า คือคือต้องโทรส่วนตัวนะคะถึงจะบอกได้เรามีเราขายแฟรนไชส์ของเรานะคะเออเรา เออติดต่อวันมาได้นะคะที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่งนะคะแฟรนไชส์เนื้อย่างโคขุนนะคะเออเราจะขยายสาขาอีกหลายๆที่แล้วก็ใครสนใจแฟรนไชส์ตัวนี้ก็สั่งมาได้เราจดลิขสิทธิ์แล้วนะคะไอ้ตัวเนี้ย เราทำของเราเราจดลิขสิทธิ์แล้วถ้าพี่น้องสนใจก็ทักมาหาวันได้นะคะ เออ ที่เข้ามา Facebook ก็ได้หรือว่าอ่ากดเข้ามาว่าเออสนใจแฟรนไชส์อยากจะทำธุรกิจอะไรก็ก็ก็ทักวันมาได้นะคะตัวนี้อืม เราจะให้ดูนะคะ เราจะขยายสาขาออกไปนะคะพี่น้องจะขยายสาขาออกไป เออตัวนี้นะคะแฟรนไชส์ของเราถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะเนี่ยค่ะแฟรนไชส์ของเรา เนื้อย่างโคขุนนะคะ อืมที่เข้ามาที่อ่า เฟซบุ๊ก สิริทรัพย์พัฒนาสารสมบัติหรือว่าติดต่อเรามาได้นะคะเพราะว่าเราจะขยายแฟรนไชส์ของเรา เออเนี่ยค่ะ อืมเรามีแฟรนไชส์ของเรานะคะ อ่า สนใจก็ทักวันมาได้นะคะ ว่าเราจะขยายสาขาอีกหลายที่ก็โทรเบอร์มาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ โทรเบอร์มาได้นะคะพี่น้อง เออ คือขายอย่างเดียวซื้อแฟรนไชส์ของเราแล้วเราขายเอ่อคือคุณมีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะคะตัวเนี้ยอืม มีหน้าที่ขายอย่างเดียวแล้วก็ส่ง ให้อ่ะค่ะเอาไปส่งถึงที่เลยค่ะ อืมเราขายแฟรนไชส์ของเรา ก็สนใจก็ทักวันมาได้นะคะ ตัวเนี้ย เราจะขยายสาขา อ่าเนี่ยค่ะ เรามีเอ่อเราทำ เออเราทำของเราเราอัดไว้ พร้อมส่งนะคะ เนื้อย่างโคขุนของเราพร้อมส่ง แล้วก็เอ่อถ้าสนใจก็ทักวันมาได้ที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่งนะคะ อ่าเพราะว่าเราจะขยายสาขาอีกหลายสาขาใครสนใจใครอ่ามองหาทำเลว่าเออเศรษฐกิจแบบนี้จะทำอะไรดีก็ทักมาหาวันได้นะคะหรือว่าอ่าเข้าไปที่ช่อง YouTube ลิสา Channel หรือว่าเก๊วันน้ำตาลโตนดนะคะเพราะว่าต่อไปอาจจะเป็นช่องเดียวกันนะคะ อ่าตัวนี้ถ้าสนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อวันมาได้นะคะอยากสนใจว่าเออเนี่ยพี่หนูจะลงทุนในนู่นไอ้นี่เศรษฐกิจอย่างนี้จะทำอะไรดีต้องดูดูทำเลดูทำเลว่าเอออ่าทำเลของคุณอยู่ในแหล่งชุมชนหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เรามีแฟรนไชส์ให้เราคือคือสนใจทักมาเลยค่ะเราจะอธิบายให้ว่าไอ้แบบนี้แบบนี้ทำยังไงเราขายไม่แพงแฟรนไชส์ของเรานะคะประมาณสามหมื่นนะคะ ได้ทุกอย่างคุณมีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะคะสามหมื่น อ่าแฟรนไชส์ของเราเราเราจดจดลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายนะคะอ่าแล้วคุณคุณก็โทรมาหาวันได้ค่ะค่ะ ตัวนี้ อย่าลืมก่อนทานข้าวเช้าอย่าลืมนะคะก่อนทานข้าวเช้าอย่าลืมอ่าดื่มใบชาใบวันนะคะดักจับเซลลูไลท์ไขมันส่วนเกินของพี่น้องเรานะคะเนี่ยค่ะ อ่าวันจะทานข้าวเช้าวันก็จะดื่มน้ำชานะคะเราไม่อยากอ้วนเราไม่อยากเป็นความดันเราไม่อยากเป็นเบาหวานนะคะพี่น้อง เจอกันใหม่นะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้วันด้วยนะคะรักทุกคนถึงได้มาบอกต่อ สวัสดีค่ะ